วันนี้ซันนี่อยากจะแชร์ประสบการณ์เนาะ เรื่องราวของตัวเองที่ตัวเองก็เผชิญมาเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่มันเกิดความเครียด เครียดจนถึงขั้นที่อยากจะฆ่าตัวตายเลยในช่วงที่อายุประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี เพราะว่าเป็นช่วงที่เราประกวด เอ เอฟ เรา เอ่อ เข้าบ้าน เอ เอฟ มันเป็นการประกวดใน ในยุคที่ต้องบอกว่าโซเชียลก็ถามว่าดังไหมก็ดังนะ เพราะว่ามันเป็นเพจแบบเด็กดีเพจอะไรที่เขาสามารถที่จะพูดถึงเราหรือเป็นกระทู้ของพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบ้าน เอ เอฟ เนี่ยเป็นบ้านที่เราไม่สามารถที่จะเอามือถือเข้าไปได้ ไม่รู้ข่าวสารภายนอก ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกภายนอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขาเรื่องราวอัปเดตไปถึงไหน หรือว่ามีใครพูดอะไรถึงเราบ้าง หรือกระแสของเราเป็นยังไง เพื่อป้องกันไม่ให้เราทำตัวตามกระแส แล้วก็ให้เราประกวดได้อย่างแบบมีโฟกัส มีสมาธิมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันผ่านไปสามเดือนหลังจากที่เราออกจากบ้าน เอ เอฟ เนี่ยเราก็ไม่รู้มาก่อนว่า มีคนหลายๆคนที่เขาไม่ได้ชอบเราทั้งหมด เราอาจจะได้ยิน คนที่เขามาเชียร์เราใน ในฮอลล์เวลาที่เราเล่นคอนเสิร์ตอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราได้รับเสียงกรี๊ดได้รับเสียงชื่นชม เราก็คิดว่าตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ สิ่งที่เรามีทั้งหมด แต่ความจริงไม่ใช่ พอเราออกจากบ้านมาเนี่ย ก็มีแฟนคลับหลายๆคนที่พูดว่า ซันนี่อย่าไปอ่านนะ อย่าไปอ่านในเพจในกระทู้นะ บางทีเขาพิมพ์อะไรไม่ดีถึงเราอย่าไปคิดมากนะ ซึ่งจังหวะนั้นน่ะ เราเป็นคนที่ไม่เล่นโซเชียลอยู่แล้ว พอเราฟังเราก็รู้สึกว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เราก็เข้าไปอ่าน พอเราเข้าไปอ่านแล้วเราเห็นคำทั้งหลายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำบูลลี่คำด่าอื่นๆ หรือการกระทำอื่นๆที่เราทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกใจ เขาก็หยิบมาด่าในกระทู้มาด่าในเพจ ณ เวลานั้นที่เราได้อ่านเนี่ย เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราไม่เคยเจอเลยอะ ไอ้เรื่องราวแบบเนี้ย เราใช้ชีวิตอยู่กับการเล่นผับ กับการที่ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ เราไม่เคยต้อง ต้องอยู่ในขอบเขต หรือ หรือกำหนดที่หลายๆคนกำหนด หรือมีกฎเกณฑ์อะไรหลากหลายที่มันเกิดขึ้นในบ้าน แล้วพอมันมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่เรา เอ่อ เป็นเด็กแบบมีความรั้นนิดนึง มีความดื้อนิดนึง แล้วเราไม่ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกหยิบยกเอาไปด่า ซึ่งเราอะ ไม่เคยรู้มาก่อนในสามเดือน วันแรกที่เรารู้โป๊ะ งงเลย อันดับแรกคืองง อันดับที่สองคือตกใจว่า เฮ้ย ทำไมคำด่านั้นมันถึงได้รุนแรงนัก มันถึงได้ เหมือนเราแบบ เหมือนเราทำผิดมาก ไม่มีทางที่จะแก้ตัวเลย หรืออะไรก็แล้วแต่ คำด่าหลายๆอย่างอะค่ะ มันทำให้เราเริ่มจม จม จม แล้วเราก็คิดว่า เราอยากจะเอารางวัลไปคืน เราถึงขั้นที่จะโทรบอกทีมงานว่าพี่หนูขอเอารางวัลไปคืนได้ไหม ซึ่งณวันนั้นเนี่ย มันหาทางออกไม่ได้นะคะ ในในช่วงเวลานั้นคือซานิต้องยอมรับว่าซานิเนี่ยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ก็จริงอยู่เป็นคอนโด ห้องเล็กๆเนี่ยแหละ แต่พอวันหนึ่งที่เรามาเป็น เอ เอฟ เนี่ยของรางวัลเราก็จะเยอะมากของแบบว่าที่แฟนคลับให้หรืออะไรก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเราอยู่ตัวคนเดียว เราไม่มีคนให้พูดคุยด้วยแล้ว โดยนิสัยส่วนตัวเนี่ยซานิเป็นคนไม่ค่อยได้แบบพูดหรือระบายออกมาซะเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บเก็บเก็บไว้ตลอดร้องไห้ทุกคืน ทุกคืน ทุกคืน โทรไปว่าแบบอยากจะคืนรางวัล จนถึงขั้นที่ คิดฆ่าตัวตาย เพราะเรารู้สึกว่า เราอยู่ไม่ได้เลยกับคำด่าพวกนี้ แต่ ความโชคดีที่มันเกิดขึ้นคือ เราโชคดีที่เราคิดได้ เราโชคดีที่เราฉุกคิดนะคะ ด้วยด้วยธรรมะจัดสรร หรือด้วยการที่เรา โชคดีว่าสติเรามันฟื้นกลับคืนมาว่า เฮ้ย เราจะยอมแพ้กับ สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย แค่นั้นเหรอ ทั้งนั้นที่ชีวิตทั้งหมดเนี่ยเราสู้มาแบบนานมากนะ กว่าเราจะมีวันนี้ เราผ่านล้มลุกคลุกคลานมาหลากหลายมากกับครอบครัว แต่ว่าวันนี้เรามาเจอคำพูดเท่านี้ เราจะทำยังไงล่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ โชคดีว่าเราไปเจอธรรมะค่ะ เราอ่านหนังสือธรรมะ แล้วเราก็เจอคำว่าขอบคุณ เราเจอคำว่าขอโทษ ขอบคุณที่คน ยังติฉินนินทาเรานะ ทำให้เรารู้จักพัฒนาตัวเอง คือเราต้องรู้จักขอบคุณกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ทำให้ซันนี่รู้สึกว่า จริงๆแล้วคำพูดเหล่านั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรเก็บ มาใส่ใจอ่ะ มันคือสิ่งที่เราต้องเอามาพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่เรามากดตัวเองให้มันจมลงไปเรื่อยๆ ก็เลย เฮ้ย เราต้องลุกหรือเปล่า เราต้องลุกขึ้นมาสู้นะ กับสิ่งที่เขาด่าเรา กับสิ่งที่เขาว่าเรา พัฒนาตัวเอง ประสบความสำเร็จให้คนเหล่านั้นเนี่ย เขาได้เห็นว่าสิ่งที่มันเป็นตัวเราจริงๆ มันคือแบบไหน แล้วสิ่งที่ซันนี่จะไม่มีวันทำเลย คือไม่มีวันเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมองเราดีขึ้น แต่ เราจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นซันนี่อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ที่ที่กำลังฟังซันนี่อยู่ตอนนี้เนาะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ให้ดีได้เท่าใคร หรือ ดีได้เหมือนกับใคร แต่เราสามารถดีได้ในแบบของตัวเอง และในสถานการณ์แบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะต้องเจอปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของชีวิตส่วนตัว เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้ว แต่ซันนี่ขอให้ทุกคนผ่านไปได้นะคะ แล้ว ใช้เวลากับตัวเองให้เยอะๆ ถ้า พูดคุยได้ มีคนที่พูดคุยได้ มีคนที่ปรึกษาได้ ปรึกษาเถอะค่ะ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เท่าที่จะทำได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการปล่อยวางค่ะ การปล่อยวางเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ